นี้เนี่ยต้องถามก่อนการสกัดเย็นเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไง
ค่ะปกติเนี่ยเรามีเครื่องสองแบบใช่ไหมคะเครื่องแบบปั่นเร็วๆน้ำออกมาเร็วๆแล้วก็เครื่องแบบหมุนช้าๆใช้แกนช้าๆแล้วก็มีไฮดรอลิกพวกหมุนช้าๆกับไฮดรอลิกเนี่ยเวลามันคั้นออกมามันไม่ผ่านการเหวี่ยงความร้อนมันก็คือสกัดเย็นหรือเขาเรียกว่า cold press นะคะแล้วเวลาไอ้เครื่องที่มันดังดังๆแรงๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราคั้นเนี่ยมันเหวี่ยงเนี่ยคือความร้อนจะทำให้วิตามินมันหายไป
อ๋อเข้าใจ
ใช่ค่ะเหมือนไปต้มมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ฮะฮะฮะ
หมายความว่าสารอาหารที่อยู่ในผักเนี่ยเราจะได้แบบเต็มกว่าครบถ้วนมากกว่า
ค่ะ ไม่ครบถ้วนใช่อย่าง cold press จะครบถ้วน
อันนี้ครบถ้วน
ถ้าเกิด
คือไม่
มากกว่า
ว่าเป็นการสกัดเย็น
ปั่นมันมาก
ใช่ค่ะแล้วรสชาติก็จะต่างกันอย่างเช่นแครอทใช้เครื่องอย่างนั้นที่ปั่นเร็วกับอันเนี้ยรสชาติต่างกันสีต่างกัน
จุดเด่นของร้านนี้คืออะไรบ้างคะ
คือร้านเราเนี่ยใช้ของออร์แกนิกสารเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ใช้ของ local คนไทยด้วยการใช้แล้วสิ่งที่เราใช้กันเยอะที่สุดเนี่ยเราใช้ผัก 80% นะคะผลไม้น้อยมากน้ำตาลไม่มีเลย
ฮะ น้ำตาลไม่มีเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะเราอยากให้คนทานผักเยอะๆเพราะว่า
สดสด
พวกบาร์ juice bar เนี่ยผลไม้เยอะค่ะแล้วคนไทยทานหวานจนติดค่ะคราวนี้ก็เลยเวลาคั้นนะคะก็เอาอ่อนๆลงไปก่อน
อืม อืม เอาใบอ่อนๆลงไป
อ่อนลงก่อน ผักของเรานี่เป็นเกษตรอินทรีย์ไม่มีสารเคมีแต่เราก็ยังล้างนะคะเราก็ล้างเยอะ
ฮะ
ใส่ไปทั้งหมดเลยครับ
ๆใช่ค่ะค่อยๆใส่
อ
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็น
ื ม
slow โอเคค่ะเอามือเลยค่ะ
เอามือกด ไม่บาดนะ
แล้วก็ใส่แอปเปิลนะคะอันนี้ก็มีแอปเปิล แล้วก็มี
มันเยอะไปนี่
ขึ้นช่ายฝรั่งนี่คือลดคอเลสเตอรอลลดความดันใน ความดันนะคะก็ดีมากแตงกวาทำให้เย็นในร่างกายค่ะ
แตงกวา
ทำให้ลดการกระหายน้ำต่างๆนะคะก็แล้วก็บีบมะนาวไปหน่อยค่ะจริงๆบีบข้างล่างก็ได้ สำคัญมากคือขิง ขิงนี่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
อ่าฮะ
จะเผ็ดๆนิดนึงจะอร่อยค่ะ
อืม
แค่นี้เองค่ะก็จะเขียวๆแต่ถ้าไม่อยากทานให้มันขมมากก็เพิ่มแอปเปิลไปหน่อยก็ได้อะนะคะ
ได้กลิ่นหอม
นี่ก็ได้หนึ่งแก้วพอดี
นี่มันเป็นบทเนาะ
เหมือนเป็นการบด
มัน
มัน
เป็นเกลียวหมุนช้าค่ะหมุนไปเรื่อยๆค่ะมันไม่ได้เหวี่ยงค่อยๆทำไปใช่
เป็นเกลียวหมุน หมุนบท
แล้วก็จะแยกน้ำออกมาด้านนี้แล้วก็กากออกมาอีกข้างหนึ่ง
ใช่ค่ะกล่าวเอาไปอีกข้างหนึ่งค่ะ
กากเอาไปอีกข้างนู้น
ค่ะ
น้ำข้างนี้
อืม ครับ
ดูดีเนาะ
เดี๋ยวหนู
ตอนนี้กลิ่นคือ เป็นกลิ่นหอมเพราะว่ามีมะนาวเป็นส่วนผสมด้วยก็ได้แบบกลิ่นหอมมะนาวนิดนึงนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวหนูใส่แก้วให้เลยนะคะ
ครับผม เมนู
สังเกตนะคะน้ำจะเขียวมาก
แรก
คลอโรฟิลล้วนๆเลยนะเนี่ยนะ
แก้วนี้ทานแล้วเหมือนคนติดกาแฟนะคะหนูติดกาแฟมากหนูทานประจำหนูเลือกทานกาแฟมันเหมือนเอสเปรสโซ่หนึ่งแก้วมันทานปั๊บมันขึ้นสมองมัน ตื่นเลยอ่ะจริงๆ
เหรอครับ
เหรอ
ค่ะอยากให้พี่ม้าลองชิมก่อน
กินผักทั้งไร่
โอ้
คือหนูคิดว่ามันเป็นทางลัดนะคะทางลัด
กินผักทั้งไร่เลย
ทานแอปเปิลใส่แอปเปิลเพิ่มไหมคะ ยากนิดนึงนะคะ
โอเคไม่ยากดิฉันโอเค อ่ะ
<laughs> ลองชิมไหมคะ
ท็อปเอาหลอดไป
ทานแต่
อืม
ทุกเช้าเราทานทุกเช้าแล้วมันจะ
นะ
ต้องทานเยอะๆ
ผักล้วนๆ
คุณท็อปยิ้มหน่อยสิ
อุ้ย มาหลายไร่เลย แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่ว่าทานไม่ได้เลยนะ
ไหนหนูขอชิมหน่อยนะ
คืออร่อยด้วยทานได้
หลอดไม่มีแล้ว
ไม่มีหลอดแล้วโอเคไม่เป็นไร
อืม
ดื่มเอาแล้วกัน
หนูขอชิมหน่อย ทานง่ายขึ้น
ทานง่ายขึ้นเหรอ
เป็นบีทรูทค่ะ
อ่ะบีทรูทอ่ะโอเค
ล้างตับล้างไตดีท็อก
เอ
ค่ะ
อ่ะต่อไป
เดี๋ยวขอ
อ
อีกหนึ่งเมนู
ค่ะเราก็ผสมแครอทมีวิตามิน
ครับ
อืม
A สูงนะคะแล้วก็มีแอปเปิลเขียวแล้วก็บวกด้วยมะนาว
อืม
อื
วิตามินซีค่ะอันนี้ทานง่ายค่ะ
อ่ะ
ม
ดูวิธีการทำ
ค่ะได้ค่ะก็บีทรูท
ถ้าจะสั่งนี่ต้อง number อะไรอ่ะ
เบอร์9 ค่ะเบอร์ 9ค่ะ
เบอร์ 9
เมนูเบอร์9ดีท็อกซ์
บีทรูทต้องแดงๆนะคะคุณ
ใช่ค่ะสีสวยค่ะ
กรวบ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 
นี่ไง
ทำสลัดก็อร่อยค่ะ
บทขยี้
อุ้ยขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วก็ผสมแครอทค่ะ
สีม่วงแล้วก็มีสีส้ม
ค่ะ
ว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไร
ก็ต้องม่วงอยู่ดีแหละเพราะม่วงมันเป็นสีที่เข้มมาก
ค่ะ บีทรูทสีมันแรงค่ะ
อ๋อ
นี่เบต้าแคโรทีนเพียบเลยนะขอบอก
ชนะ ใช่ค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระกันมะเร็งด้วยค่ะ
ได้แล้วก็
ดีมากค่ะ
ไม่แก่
ใช่ค่ะ
กินแล้วไม่แก่
สวยแบบพี่ม้า
นี่ก็แอปเปิลเขียว
แอปเปิลเขียวแอปเปิลทานเยอะๆดีค่ะ แล้วก็มีมะนาวจริงๆมะนาวถ้าคนชอบแบบว่าเข้มๆก็ใส่ทั้งอันได้นะคะแต่หนูเอาไว้ข้างนอกอย่างพวกฝรั่งบางคนก็ใส่ทั้งลูกเลยค่ะแล้วก็ได้กินผิวมะนาวก็หอมอีกแบบนึงหรือใส่เป็นเลมอนก็หอม
อืม อืม กลัวมันจะขมมันสิ
แต่มันจะขมนิดนึงค่ะแต่บางคนก็ชอบก็แปลกใช่
ฝรั่งไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันสีสวยเลยค่ะสีม่วง
ว้าว
อันนี้ทานง่ายขึ้นเดี๋ยว ใส่น้ำแข็งหน่อยก็ดีอร่อยนะคะใส่น้ำขอบพระคุณค่ะ
แหม
ทานแบบ
พี่
ดิฉันใส่ให้
เย็นๆ
จะทานง่ายขึ้น
อ้าว
แต่จริงๆเนี่ยนะเอาไอ้พวกของพวกนี้นะแช่เย็นไว้นะ
อีกสักก้อน ใช่ค่ะ
แล้วพอมาทำนะ
ก็เย็นแล้วใช่ใช่ค่ะ
ก็เย็นแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งให้มันเจือจาง
ค่ะ
ฉันมีของฉันเว้ย
อุ้ยฉันมีของฉันด้วย
เหมือนกันไหม
อันนี้ก็สดกว่าไหมคะพี่ม้าแต่นั้นก็ได้ค่ะเก็บไว้ในตู้เย็นได้3
ก็
วันค่ะ ง่ายขึ้นไหมคะ
ชอบไหม
ลองชิมอันนี้
มันมีเปรี้ยวๆนะ
อร่อยครับอันนี้จะมีเปรี้ยวๆแล้วก็จะมี
เปรี้ยวมะนาว
กลิ่นของบีทรูทด้วย
ค่ะ
แต่บีทรูทเนี่ยก็จะมีกลิ่นนำขึ้นมาเลยเพราะว่าบีทรูทนี่
ค่ะ
ใช่
คือแรงสุดแล้ว
แต่ถ้าคนไม่ชอบก็คือลำบากแต่ถ้าต้องค่อยๆทานอาจ
ต้อง
แต่ผมเคยทานอยู่แล้วบีทรูทนี้เคยกินอยู่
จะใส่นิดหน่อย ค่ะ
อืม
แล้วเออถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบแนวผลไม้ว่าจะเป็นบีทรูทหรืออะไรก็ตามชอบแน่นอน
ค่ะ
อืม
ตัวเนี้ยนะคะเวลาไปเที่ยว
อืม
hangover ดีมากเลยค่ะตอนเช้าแล้วมันก็จะ
เหรอ
ดีท็อกซ์ลงไป
ดีท็อกไปเลยทีเดียวนี่
ใช่
โอ้ย
ที่ร้านนี่เปิดนานยังอ่ะ
เปิดได้6 เดือนแล้วค่ะเพิ่งเปิดค่ะก็ไม่นานมากค่ะ
อ๋อ 6 เดือนแล้วเนาะ ก็ก่อนปีใหม่นี้เลยทีเดียวเชียว
ใช่ค่ะแต่ว่าตอบผลตอบรับดีมากกว่าที่คิดไว้เยอะค่ะคนไทย
ใช่คนรักสุขภาพเยอะมากจะบอกให้แล้วยิ่งฝรั่งแถวนั้นนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 70%เป็นต่างชาติแต่หนูอยากให้คนไทยมาเยอะๆนะคะใช่ค่ะ
ตาย เราต้องรักสุขภาพคุณ
ค่ะ
ไม่รักสุขภาพไม่ได้เลยนะเราจะได้ไม่ต้องไปพบแพทย์ไงเ
อืม
ใช่ค่ะ
ราจะพบแพทย์เฉพาะ หมอศัลยกรรมเท่านั้น
<laughs>
<laughs>